ตอนนี้เราอยู่ที่ อินทนนท์นะครับ แยกหน้าอันนี้เป็นด่านจุดตรวจที่สองนะครับ ที่เราจะเลี้ยวไปอำเภอ แม่แจ่มนะครับ ไปเราต้องเลี้ยว เราต้อง เลี้ยวซ้ายไปแม่แจ่มนะครับ สวัสดีครับ จะไปจะเป็นแยกด้านหน้าสามแยกนะเป็นจุดของด่าน ที่สองนะครับเราเลี้ยวซ้ายตรงนี้นะครับ เลี้ยวซ้ายไปทางแม่แจ่ม เส้นทางก็จะเริ่มแคบนะครับ มาถึงสามแยกตรงตรงนี้นะครับน้ำตกแม่ปานเราเลี้ยวขวานะครับ นี่ครับ ตรงไปก็จะเป็นอำเภอแม่แจ่มนะครับ สำหรับคนที่จะ เที่ยวนะครับลอง อชมคลิปนี้นะครับ การเดินทางนะครับ ถนนเพิ่งทำเสร็จครับ นี้นี่แหละครับเมื่อก่อนต้องเอารถมาจอด นี่ถนนทำ ที่ เฮ้ย ถนนที่ทำใหม่ครับ เอ้ยยังดูไม่ออกเลยนะเนี่ย ป่าปงเปียงเลี้ยวซ้ายครับตรงนี้อ๋อน้ำตกแม่ปาน ขึ้นไปข้างบนสองร้อยเมตร น้ำตกผาสำราญ ก็ตอนนั้นนั่งกระบะมาเส้นนี้เนี่ยโอ้โหทุลักทุเลนะครับ ไส้เลื่อนหมดนะครับเนี่ยที่มาช่วงฝนตกเนี่ยโอ้โห รถจมโคลนนะครับ เส้นนี้แหละ อ้าว มีน้องเขาบอกว่ามีทั้งซ้ายและขวา เอ๊ะเดี๋ยวนะ เรามาขวาดีกว่า พี่สับสน อ้าวนี่มันถึงแล้วโถ่เอ้ยนี่ผมก็ตกใจนะครับ อืมจะเป็นน้องน้ำพุนะครับวิวฝั่ง ติดถนน นะครับ นี่ครับ จุดนี้เดี๋ยวนะจุดนี้เคยพัก ม่อนนาหรือเปล่าโซนนี้จะเป็นม่อนนามาจิโอนะครับ โซนนี้อ๋อม่อนนาจริงๆด้วยครับผมนี่ม่อนนา มามาจิโพก็จะอยู่ข้างๆกันครับนี่ครับมาจิโพ คือสามแยกตรงนี้ไม่ต้องงงนะครับคือมันถึงแล้วเมื่อกี้ผมก็งง เนี่ยครับผมจะจะเลี้ยวซ้ายเพราะว่าผมจะ ไปพักฝั่งซ้ายนะครับ ถนนคอนกรีตหมดแล้วครับเนี่ย สะดวก เดี๋ยว ติดตามนะครับ ชมวิว นาขั้นบันไดป่าบงเปียง อันนี้เป็นทางเข้า บ้านระเบียงนานะครับอันนี้ ครับสวัสดีครับ ก็อันนี้อะไรนะ
กลางนาค่ะ
กลางนาโฮมสเตย์เนาะ ครับผมทางต้องเดินทางนี้เนาะ
ค่ะ
โอเคครับ โอ้น้ำน้ำนี่ไหลตลอดทั้งปีปะครับเนี่ย
ไม่ทั้งปีอะค่ะหน้า
ช่วงนี้น่าจะเป็นช่วงที่สวยที่สุดแล้วมั้ง ครับผม ถึง ตุลาเนาะพฤศจิกเขาก็เริ่มเก็บเกี่ยวกันแล้วใช่ไหมครับ อ๋อ กลางนาจริงๆครับ นี่เป็นที่พัก ว้าว โหไม่ผิดหวังจริงๆ จริงๆมันไม่ผิดหวังหมดนั่นแหละ <laughs> เออสวยครับบรรยากาศดีมาก ที่นอนก็จะประมาณนี้ครับ สไตล์โฮมสเตย์เนาะธรรมดา เรียบง่ายครับ เดี๋ยว ลอง ลองลองไปดูก่อน ครับตอนนี้เราอยู่ที่ นาขั้นบันไดป่าโป่งเปียงเนี่ยครับก็เปลี่ยนไปอยู่ครับ จุดเด่นนะครับเสน่ห์ของที่นี่ก็ อ่าจะอยู่ กลางเขาครับผม แล้วก็เสน่ห์ก็จะเป็นนาข้าวนะครับเป็นชั้นๆเป็นขั้นนะครับ ก็คือนาขั้นบันไดนั่นแหละครับ หลังนี้ ที่พักชื่อดาวบ้านดอย นะครับ เนี่ยครับโซนนี้ก็จะเป็น ที่พักนะครับ หลายหลังครับนุ่น ที่พักอีกหลังหนึ่งครับกระท่อมชาวนา อันนี้ก็จะเป็นที่พักอีกหลังหนึ่งนะครับกระท่อมลอแอะนะครับ นี่ ที่พักจะอยู่ด้านหลังเนี่ยครับ เดี๋ยวไปดูใกล้ๆ หลังนี้บ้านพักไม้ไผ่ วิวก็จะสวยอยู่ครับ จะมองเห็นนาขั้นบันได จุดนี้ถ้าเรามองนะครับ ที่ไกลๆนู่นจะมี บ้านระเบียงนานะครับ กระท่อมท้ายนาจะอยู่ ขวานะครับ นู่นนะครับไกลๆกระท่อมกระท่อมชาวนาครับหลังนี้ เนี่ยครับกระท่อมชาวนา จะอยู่ตรงกลางเลยนะครับ กลางนาขั้นบันไดนะครับลงมาข้างล่างนิดนึง เนี่ยครับบรรยากาศ นาขั้นบันไดป่าบงเปียงอำเภอแม่แจ่ม จังหวัดเชียงใหม่ โอ้ร้อน ขอนั่งพักก่อน ก็จะมี นักท่องเที่ยวครับเพื่อนๆเขาก็มาเที่ยวกันนะครับ ข้างล่าง แวะมาถ่ายรูป เดินถ่ายรูปได้หมดอะครับ อ้าว นู่นนะหลังนั้นจะมีหลังหนึ่งที่อยู่โดดๆก็คือหลังที่เห็นนะครับ เมื่อก่อนแกไม่ได้สร้างแบบนี้เนาะ ไม่แน่ใจว่าแก เขาทำเป็นจุดชมวิวหรือเปล่า น่าจะ อ๋อแกสร้างแลนด์มาร์คใหม่ครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ ด้านบนนะครับ หน้าที่พักนะครับเป็นอีกจุดชมวิวหนึ่ง อาจจะเป็นโซนของม่อนนานะครับ มาจิโพนะครับโซนนี้ ที่พักจะอยู่ด้านหลัง ถ้าวิวก็จะประมาณนี้ครับ จุดนี้มาจิโพเนี่ยครับที่พักเขา ฝั่งนี้นาขั้นบันไดมันก็จะมองเห็นเป็นทุ่ง ทุ่งข้าวผืนเดียวครับ กว้างลงไปเนี่ยครับ ตอนนี้เราอยู่ กลางนานะครับที่พัก หลังนี้ครับ ก็จะมองเห็นวิวนาขั้นบันได ตอนอุ้ยอุ้ย นะครับ นู่นหลังที่เราพักครับอยู่สูงสูงนู่นนะซ้ายสุด นี่ เราเดินลงมาข้างล่างครับวิวสวย ข้าวโตกำลังสวยเลยครับ นาขั้นบันไดป่าปงเปียง นะครับที่แม่แจ่ม ถ้าเป็นเดือนพฤศจิกเนี่ยจะเริ่มเกี่ยวแล้วครับเก็บเกี่ยว เพราะฉะนั้นช่วงท่องเที่ยวนะครับช่วงเป็นข้าวเขียว ที่ดู กำลังสวยก็ จะมีเดือนสิงหากันยาตุลาครับ จุดนี้น่าจะเป็นนาขั้นบันได สวยอีกจุดนะครับน่าจะสวยที่สุดนะครับ เราอยู่ด้านล่างเดินลงมาด้านล่างครับเดินเล่นนะครับ เดินมาเรื่อยๆ ชมน้ำไหล เนี่ยอุ้ยลื่นหรือเปล่าเนี่ย อุ้ยน้ำเยอะ น้ำไหลเนี่ยเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านเนาะ เป็นชาวเขานะครับ ที่สามารถ ใช้น้ำได้อย่างมีประสิทธิภาพก็คือ สมมติคันนา เขาเรียกอะไรเนี่ยคันนาเนาะถ้ามันเต็มเนี่ย เขาจะมีระดับที่ระบาย ก็มันก็ แบ่งชั้นๆ ถ้า คันนาไหน ที่เต็ม ปริมาณแล้วมันก็จะ ไหลไปคันนาอื่น เขาก็จะ ทำที่ระบายน้ำออก ทุกคันนาก็จะเขาก็จะทำแบบนี้เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านครับ การใช้น้ำประหยัดน้ำ นี่จริงก็กลัว ตัวตกคันนาครับไม่ใช่อะไรหรอก นาขั้นบันได ป่าบงเปียง แม่แจ่ม ตอนนี้ตะวันลับขอบฟ้าแล้วนะครับมืดแล้วเริ่มมืดแล้วครับ อันนี้ก็จะเป็นที่พักอีกโซนนะครับนี่ ไล่เรียงมาเลย ขวามือนะครับ วิวสวยที่อีกจุดหนึ่งนะครับ ชื่อ บ้านท้ายนาครับที่เห็นอยู่ครับ เนี่ยครับ ส่วนถัดมาอีกก็จะเป็นบ้านระเบียงนานะครับ มุมนี้ครับเคยสร้างตำนานไว้แล้ว เป็นมุมที่สวย คือเคยมีถ่ายคลิป ก่อนหน้า มันจะมีทะเลหมอกเนาะ ทะเลหมอกเต็มนะครับ มาดูอาหารมื้อเย็นนะครับ นี่ อาหารมื้อเย็นมาแล้วนะครับ ก็ทานง่ายๆครับเป็นน้ำพริกของชาวบ้านแล้วก็ไข่เจียว แกง ฟักทองเนาะแล้วก็มีผัก ครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับเชิญเลยครับผม นั่งตรงนี้เนาะ ร้อน
ครับมันมันกาแฟครับ
อ๋ออย่างเงี้ยวิวสวย
เออครับ
กลางนาใช่ไหมครับ
ครับ อันนี้กลางนา เอ๊ะแต่วันนี้ หมอนไม่น่าจะมีนะครับ
เพราะว่าฝนมันไม่ลงเนาะ
ใช่ฝนไม่ตก
สวยนะครับ อันนี้บรรยากาศยามเช้านะครับ แสงแรกวันใหม่ จุดนี้คือ ที่เห็นที่พักเรียงรายกันก็จะเป็นของ โซนที่ คนนิยมชอบมาพักเนาะ เพราะเขาจะมีข้อมูล ในส่วน ตัวนะครับ นะครับ ก็จะเป็นแต่ส่วนตัวเคยพักอยู่ครับฝั่งนู้น แต่หลังๆมาเลือก มาพัก อีกฝั่งหนึ่งนะครับ นะครับ นี่ครับ ขณะนี้เราก็ ออกจากที่พักแล้วนะครับณหมู่บ้านป่าบงเปียงนาขั้นบันไดนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชม ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับ กรุณาคอมเมนต์แนะนำ บอกกันได้นะครับใต้คลิป คลิปนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับผม